วันนี้เลิกเรียนมาขี่จักรยานเล่นกันครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว เวลากับน้องอันนา เวลาไปแล้ว
หนูจะวินมอเตอร์ไซค์
<laughs> โอ้โหวันนี้ใส่กระเป๋าด้วย มีชุดกันหนาวด้วย ใส่ชุดกันหนาวด้วย ชุดกันหนาวเลย เวลาอยู่โน่น เวลามาแล้วไปแล้วเวลา โอ้คนเล็กคนเล็กทีบแล้วคนเล็กทีบแล้ว อืม ลาไปแล้ว เวลาไปนู่นแล้วคนเล็กไม่ทีบเลยคนเล็กมา อืมเลิกเรียนมาก็ มาขี่จักรยานกันนะออกกำลังกาย อืม มาติดไปแล้ว นู่นเลยเวลา คนเล็กอ่ะ โอ้โหคนเล็กอยู่กับที่เลย คนเล็กไม่ถีบเลยคนเล็กไม่ถีบเลยนะ โอ้เวลาถีบไปแล้วเนาะ ไม่ถีบไม่ไปว่ะคนเล็กเนี่ย อ๋อมีใบไม้อีก บ๊ายบาย เวลาไปแล้ว คนเล็กถีบยังคนเล็กถีบยังโอ้ครบชุดเลยทั้งชุดกันหนาวเนี่ยมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าด้วย <laughs> เสียงอะไร มีทีสามร้อยเลยคนเล็กนะ เรียกทีสามร้อยเลย <laughs> โอ้แดดดีมากวันนี้ เราทีบในร่มนะ เวลาไปแล้วนะ ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะ อ่ะคนเนี้ยโอ้โห โอ้โห เต็มเต็มยศเลยคนเนี้ย เต็มยศเลย ลาไปละ อาทิตย์ที่จักรยานไปโรงเรียนวะเนี่ย ที่จักรยานไปโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
ไปกันนะบาย
ไปบ๊ายบายเต็มยศเลย
หนูจะข้ามหนูจะข้าม
บ๊ายบาย
หนูจะข้ามถนนไปแล้วนะ
จ้ามองซ้ายมองขวาด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปอย่างไวเลย ตามไม่ทันเลย กีฬาตามไปไปแล้วกีฬา กีฬาซิ่งไปแล้วนะ
ไม่มันกดกดกด
อืม เอาแล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว ออกกำลังกายกัน หลังจากเลิกเรียนมา คนนี้ยัง
จะปิดโรงเรียนค่ะบ๊ายบาย
คนนี้คนนี้ยังทีสามร้อยเลยคนนี้นะโอ้โหซิ่งซิ่งมากซิ่งมากคนนี้ โอ้
ไม่ขี่ม้าไปโรงเรียน
เอาที่มา มาทุกกลับว่าโอ้โห อย่างซิ่งเลย กระเป๋ากับรถนี่ ชมพูเหมือนกันเลย
ไปโรงแรม
อืม ใช่ดิ มาเลยมาเลยทีมาเลยคนนี้นะ ไหวไหมไหวไหมคนนั้นนะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนะ เวลามา
ไปบุรีรัมย์
โอ้โหเวลาไปวีรัมย์แล้ว <laughs> เอออนุอนุบาลสามแล้วยังทีบสามร้อยเลยนะยังยังไม่ยังไม่ถอดหรอก
รอด้วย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  เจอกันได้เลย
ไปไปเลย
ไปกันนะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย อืม สายติดแล้ว บ๊ายบายมาตามไปตามพี่เรามาแล้ว
บ๊ายบายบุรีรัมย์ยังไม่ถึง
<laughs> เที่ยวเลยโอ้โหเอาบ๊ายบายสักยี่สิบรอบนะวันจะเสร็จนะ โอเคว่า แล้วคนนั้นน่ะ <laughs>
ถึงบุรีรัมย์ก่อนแล้ว
โอ้โห แล้วคนนี้จะเอากี่รอบเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ เอาแล้วแล้วแล้วโอ้ระวังระวังรถนะ พี่รามมาแล้ว โอ้ โอ้โหแข่งกันเลยโอ้ รับไปแล้ว มีคนนะ บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง โอ้ โอ้โห บ๊ายบาย บาย โอ้โหอากาศก็เย็นๆนะครับช่วงเย็น ตอนเช้าก็อากาศจะหนาวนิดนึง จะหนาวหน่อยโอ้โหซิ่งมาเลย ออกกำลังกายนะออกกำลังกายกันนะครับ โอ้ยิ้มแป้นเลยคนนี้ยิ้มแป้นเลย <laughs> เออ คืออะไร
ลันลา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 
รอพี่ลาเลยรอพี่ลา โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบายก่อน ไปแล้ว